สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดหรือว่าการไลฟ์สดนะครับ ของช่อง YouTube HR Channel นะครับแล้วก็ Facebook นะครับเดินต่อไปตราบเมื่อมีลมหายใจนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์หรรษา นะครับวันศุกร์ที่ นะครับวันศุกร์ที่ 10 วันพฤหัสนะครับไม่ใช่วันศุกร์ วันพฤหัสที่ 15นะครับของเดือนกรกฎาคม นะครับ แน่นอนครับกับประเด็นเงินเยียวยานะครับ จำนวน 5,000 บาทของผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 มีหลายคนหลายท่านนะครับถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ และล่าสุดนะครับมีข่าวจากสำนักงานประกันสังคมนะครับออกมานะครับว่า เงินจำนวน 5,000 บาทนี้นะครับมีการกำหนดให้มีการส่งเงินสมทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 นะครับมาตรา 40 เห็นว่า ต้องส่งเงินสมทบนะครับไม่น้อยกว่า 6 เดือน และ สำหรับผู้ประกันตนที่จะเป็นผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 ก็จะต้องไปสมัคร นะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แต่ ข่าวนะครับว่าจะต้องมีการกำหนดการส่งเงินสมทบ 6 เดือน อย่างไรนะครับต้องรอติดตามจาก ทางครม.อีกรอบนะครับซึ่ง วันนี้นะครับ ทางช่อง YouTube HR Channel นะครับก็ได้อัปโหลด คลิปหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะฮะ คือคลิปวันนี้นะครับล่าสุด ทางกระทรวงนะครับทางกระทรวง แรงงานนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น นะครับ ก็ได้สื่อสารออกไปนะครับได้สื่อสารออกไป ว่า จะต้องนำเสนอเรื่องนี้เข้าครม.สัปดาห์หน้าอีกรอบเพื่อความชัดเจน นะครับโดยจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นต้องรอติดตาม จากครม.สัปดาห์หน้า นะครับซึ่งอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเข้าไป ติดตามรับชม คลิปของทางช่อง YouTube HR Channel วันนี้นะครับที่ได้มีการอัปโหลดล่าสุดเข้าไป โดยท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ ได้ออกมาชี้แจงนะครับได้ออกมาชี้แจง นะครับว่ามติครม.ดังกล่าวเป็นเพียงแค่กรอบกว้างๆนะครับแล้วก็ ไม่ชัดเจน ทั้งนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับขณะนี้ ทางสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.หรือสภาพัฒน์ นะครับอยู่ระหว่างหารือในรายละเอียด ทั้งจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ วงเงิน การตรวจสอบสิทธิ์และการยืนยันตัวตน ขั้นตอนการจ่ายเงิน นะครับและกำหนดวันจ่ายเงิน เพื่อนำสรุปทั้งหมดเสนอกลับไปยังครม.พิจารณาอีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนละครับ สัปดาห์หน้าครม.มีการประชุมทุกวันอังคาร ก็น่าจะนำเสนอครม.อีกครั้งเป็นวันอังคารที่ 20 นะครับเป็นวันอังคารที่ 20 นะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวล่าสุดจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านสุชาติชมกลิ่น นะครับท่านสุชาติชมกลิ่น นะฮะ หยุดจ่ายเพราะจ่ายเกิน15 ปีแล้วค่ะ คุณนีนะครับสวัสดีครับหมายถึงคุณนีหยุดจ่าย เพราะเกิน15 ปีแล้วค่ะหมายถึงเงินชราภาพ คุณนีหยุดจ่ายเพราะว่า คุณนีหยุดส่ง นะครับ ถ้าอย่างไรนะครับเกิน15 ปีคุณนีก็ได้รับเงินบำนาญชราภาพอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะครับ ก็มีคำถามใดๆนะครับเข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับครับก็สรุปแล้วนะครับ การนำเสนอเข้าที่ประชุมอีกรอบเป็นวันที่20เป็นวันที่20นะครับ วันอังคารนี้ นะครับสำหรับรายละเอียด สำหรับผู้ประกันตนนะครับมาตรา39 40ก็ต้องรอดูว่านะครับเห็นว่าทางรัฐบาลจะมีการกำหนดการส่งเงินสมทบไม่ต่ำกว่า6งวด6เดือนอันนี้ต้องรอความชัดเจนนะครับสื่อบางสื่อที่ออกมาตอนนี้ ก็มีหลายสื่อนะครับก็มีหลายสื่อคุณมานะแซ่ลีสวัสดีครับแล้วคนที่ได้เงินชราภาพ จะลงม.40 จะทำให้ไม่ได้รับเงินชราภาพรายเดือนหรือไม่ครับคืออย่างนี้หากคุณมานะได้รับเงินบำนาญชราภาพใช่ไหมครับคุณมานะจะ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องมีเงื่อนไขนะครับอายุ 15 ไม่เกิน 65 ปี นะครับหากเข้าเกณฑ์เงื่อนไข ก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับการลงทะเบียนการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทในครั้งนี้ จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไป สำหรับประชาชนทั่วไปที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับให้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ใช้เพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชน และจ่ายเงินสมทบ ปลอดค่าธรรมเนียมก็ได้แล้วนะครับก็ได้แล้วนะฮะ ซึ่งมีแหล่งข่าวจาก คุณนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์นะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่า สำนักงานประกันสังคมนะครับเปิดโอกาสให้แรงงานอิสระ นะครับหรือผู้ประกอบการอิสระ ที่มีอายุเห็นไหมครับที่มีอายุ 15 ถึง 65 ปีบริบูรณ์สามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้การเพิ่มสิทธิประโยชน์การเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทเป็นต้น นะครับซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ ให้ มีแนวทางนะครับเลือกส่งเงินสมทบ 3 แนวทางด้วยกัน แนวทางที่ 1 นะครับ เป็นการจ่ายเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือน ซึ่งปัจจุบันนี้เหลือ 42 บาทต่อเดือนจะเริ่มเดือนสิงหาคม แนวทางที่ 2 นะครับจ่าย 100 บาทต่อเดือน ปัจจุบันมีการลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเพียง 60 บาทต่อเดือน นะครับแนวทางที่ 3 จ่ายเงิน 300 บาทต่อเดือนนะครับปัจจุบัน มีการลดเงินสมทบนะครับ180 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งสิทธิประโยชน์นะครับของผู้ประกันตนมาตรา 40 ย้ำอีกครั้งนะครับ ทางเลือกที่ 1 จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 นะครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตบวกเงินชราภาพเป็นเงินบำเหน็จชราภาพนะครับแล้วก็ทางเลือกที่ 3 เป็นการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับอันนี้เป็นการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับโดยการสมัครง่ายๆนะครับ ซึ่งช่องทางการสมัครนะครับสมัครผ่านมือถือผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th เข้าไปสมัครได้ สมัครที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของเซเว่นนะครับเคาน์เตอร์ของธนาคารเพื่อการเกษตรธกส. นะครับแล้วก็ที่เคาน์เตอร์บิ๊กซี สมัครผ่านผู้แทนเครือข่ายประกัน สังคมก็ได้นะครับอันนี้คือช่องทางการสมัคร นะครับช่องทางการสมัคร มาดูคุณสมบัติของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทในครั้งนี้นะครับ 1 ต้องมีสัญชาติไทย มีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถามกันเข้ามาว่าเป็นชาวบังกลาเทศอันนี้ไม่มีสัญชาติไทยก็จะไม่ได้รับเงินครับก็จะไม่ได้รับเงินนะครับ นะฮะ 2 มีอายุไม่ต่ำ15 ปีและไม่เกิน65 ปีบริบูรณ์เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ นะครับ ให้เป็นลูกจ้างในบริษัท ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทนะครับมาตรา 33 39 นะครับไม่เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ นะครับ ผู้ถือบัตรประจำตัว ซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วย 067 ยกเว้น 00 ก็มีสิทธิ์ได้รับนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับนะครับ ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้เป็นต้น นะครับก็สมัครได้เป็นต้น แล้วก็มีแหล่งข่าวนะครับบอกว่าการจ่ายเงิน 5,000 บาทในครั้งนี้นะครับจะต้องส่งเงินสมทบนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคม 6 งวดอันนี้ต้องรอความชัดเจนจากประกันสังคมแล้วก็จากการ ที่จะนำเข้าเสนอครม.อีกครั้งนะครับโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับคุณไพฑูรย์นะครับคืนเงินชราภาพใช้ก่อนอนุมัติยังครับคืออย่างนี้คุณไพฑูรย์ก็ต้องตอบว่าเรื่องของเงินชราภาพนะครับก็น่าจะยังอยู่ที่กระทรวงแรงงานอยู่ที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ รถจะโดนยึดแล้วนะครับ เช่นกันครับคุณไพฑูรย์นะครับตอนนี้ไม่ว่าผู้ประกันตนทุกคนนะครับ ก็น่าจะโดนผลกระทบเหล่านี้เช่นกันนะครับคุณมานะแซ่ลีนะครับ สมัครมาตรา 40 แล้วกับเข้าใช้มาตรา 40 จ่ายเป็นเงินชราภาพครับ อันนี้หมายถึงสมัครม.40 แล้วกับเข้าจะใช้ม.40 จ่ายเป็นเงินชราภาพ ซึ่งนะครับมาตรา 40 จะได้รับเงินเป็นบำเหน็จชราภาพนะครับเป็นเงินบำเหน็จเคยอยู่มาตรา 33 หยุดจ่ายตอนปี 61 ออกมาค้าขายเพิ่งไปสมัครที่เซเว่นมาตรา 40 ทะเบียนบ้านอยู่กาญจนบุรีนี้ทำงานอยู่สมุทรสาคร เกือบ 20 ปีจะได้รับไหมครับคืออย่างนี้ฮะ ในเรื่องของบ้านต่างจังหวัด มีทะเบียนบ้านต่างจังหวัด แล้วก็ ทำงานอยู่ใน 10 จังหวัด ทำงานอยู่ใน 10 จังหวัดแล้วก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ในจังหวัดนั้นๆก็แปลว่าทางประกันสังคมนะครับไม่ได้พิจารณา ทะเบียนบ้านนะครับ ทางประกันสังคมอาจจะพิจารณานะครับในเรื่องของที่ไปสมัครผู้ประกันตนที่ไหนหากไปสมัครเซเว่น ก็มีการเช็คตรวจสอบได้ว่าสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 10 จังหวัดหรือไม่ นะครับซึ่งบางกระแสนะครับก็มีการคอมเมนต์จากหลายๆคน <coughs> เหมือนบอกว่าทางประกันสังคมหลอกให้กับ ผู้ประกันตนนะครับไปสมัครมาตรา 40 ไปสมัครก่อน แต่เงื่อนไขปัจจุบันที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทมีเงื่อนไขว่า อาจจะคาดว่าจะต้องส่งเงินสมทบ 6 งวด นะครับ 6 งวดถึงจะได้รับเงิน 5,000 บาท แต่อันนี้เป็นกระแสข่าวจากหลายๆแหล่งข่าวนะครับต้องรอดูนะครับผมจะครบ 60 แล้วจะทำต่ออย่างไร ตอนนี้ม.33 นะครับตอนนี้คืออย่างนี้ฮะแนะนำคุณมานิตนะครับหากเป็นม.33 นะครับแล้วก็อยู่ใน10จังหวัดแล้วก็อยู่ในหมวดหมู่9กิจการ ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ล่าสุดมีแหล่งข่าวหนึ่งนะครับได้มีการสัมภาษณ์นะครับได้มีการสัมภาษณ์ ทางคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับเป็น โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทีมเศรษฐกิจแล้วก็นายกรัฐมนตรีจะได้มีการพิจารณานะครับขยายการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มนะครับเพิ่มเติมจาก10จังหวัดเป็นทั่วประเทศอันนี้เป็นแหล่งข่าวเพิ่งออกมาล่าสุดแต่จริงอย่างไรไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูวัน อังคารที่ 20 อีกรอบที่จะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่เพราะว่าตอนนี้นะครับทางรัฐบาล ก็โดน คอมเมนต์ จากหลายๆสื่อจากหลายๆทางจากโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าอีกแล้วนะครับทำไมจ่ายแค่10จังหวัดทั้งที่ หลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบนะครับหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบอย่างนี้นะครับต้องรอดูวันอังคารที่ 20 นี้อีกรอบนะครับซึ่งแหล่งข่าวล่าสุดก็มีการนำเสนอ นะครับการคาดว่านะครับอาจจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับหากมีข่าวที่อัปเดตอย่างไรนะครับทางช่อง YouTube HR Channel จะทำการอัปเดตอีกรอบแน่นอนเลยนะครับ วันนี้นะครับ สำหรับ ประเด็นหลักๆมาตรา 40 มาตรา 39 รอดูความชัดเจนก่อนนะครับว่า เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วจะได้รับเงิน 5,000 บาทโดยไม่มีเงื่อนไขหรือมีเงื่อนไขหรือไม่นะครับคุณไพฑูรย์นะครับใช่ครับสุโขทัยวาน71 ราย นะครับแล้วก็คุณมานิตนะครับถ้าครบ 60 แล้วออกจากมาตรา 33 ยังไงคืออย่างนี้ฮะคุณมานิตครบ 60 ตอนนี้คุณมานิตยังเหลือเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขคือคุณมานิตจะต้องออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หากคุณมานิตออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แปลว่าคุณมานิตครบเงื่อนไข2เงื่อนไขอายุครบ 55 ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 คุณมานิตไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมคุณมานิตก็จะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพของคุณมานิตแนะนำให้คุณมานิตนะครับโทรไปสอบถามที่สำนักงานประกันสังคม 1506 1นี้ ต้องส่งเงินสมทบ 6 เดือน 6 งวดไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 บางคนบางท่านนะครับรีบไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็หวังว่าจะได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท พอ ประมาณ นะครับมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับแล้วก็จากกระแสข่าวที่ว่านะครับ จะมีการเยียวยาเพิ่มขยายจังหวัดนะครับไม่ใช่10จังหวัดอาจจะเป็นทั่วประเทศนั้นนะครับแล้วก็จำนวนเงิน 3,000 ถึง 5,000 บาทนั้นต้องรอดูนะครับต้องรอดูว่าทางนายกรัฐมนตรีจะมีการประชุมทีมเศรษฐกิจด่วนอีกหรือไม่หรือว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสภาพัฒน์ได้เตรียมนะครับได้เตรียมนำเสนอครม.วันที่ 20 นี้หรือไม่ต้องรอติดตามดูนะครับตอนนี้ 1506 ติดต่อไม่ได้เลยครับคือตอนนี้นะครับ 1506 ต้องยอมรับว่ามีคนโทรเข้าไปมากเลยนะครับค่อนข้างมากมันก็เลยทำให้ติดต่อค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากอย่างไรนะครับต้องพยายามติดต่อนิดหนึ่งนะครับ 1506 นะครับ 1506 นะครับ ซึ่งอย่างไรนะครับอย่างไรหากมีข่าวที่อัปเดตเดี๋ยวทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการ ติดตามข่าวแล้วก็มาทำการสื่อสารให้อีกรอบอย่างไรวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมหากมีคำถามใดๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาทางช่อง YouTube คุณมณิษฐ์ ถึงท่านผู้ชมทุกท่านฟังทุกท่านนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น รับชมไลฟ์สดตอนนี้แล้วก็รับชมย้อนหลังนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับได้ฝ่าฟันชีวิตขอให้พ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปทุกๆคนเช่นกันชีวิตต้องเดินต่อไปตราบเมื่อมีลมหายใจวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีครับ